สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสายลมและแสงแดด พร้อมอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้มีฝนโปรยปลายลงมาบ้างแล้วในหลายพื้นที่ อย่าลืมพกร่มกันด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลสำคัญ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ได้เลยค่ะ ภาพรวมสภาพอากาศ สำหรับภาพรวมสภาพอากาศในวันนี้ ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย พื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา ซึ่งเสี่ยงต่ออันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม คลื่นลมในทะเลสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร